สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Mona_Channel นะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตหน้าที่เป็นฝ้าให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ใช้อยู่กับหน้าณตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ หลังพักหน้านะคะ หน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้หน้าปัจจุบันนะคะ ข้างที่เป็นฝ้าน้อยนะคะ ข้างนี้ ก็ก็คือมันจางลงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีริ้วรอยฝ้าอยู่ มีฝ้าอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นอยู่ อันนี้เพิ่งอาบน้ำมานะคะ อากาศมันร้อนมาก แล้วก็ด้านนี้ที่เป็นเยอะนะคะ นี่ด้านเป็นเยอะ ตรงนี้ที่เคยเป็นรอยสิว แล้วก็อันนี้ฝ้า ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าตัวเองแข็งแรงขึ้นนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ ครีมที่โมนาจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็เป็นวิตามิน เอ นะคะ เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน เอ นะคะ เป็น retinoid นะคะ เรามาดูประโยชน์ของวิตามิน เอ นะคะ retinoid นะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือลดการสร้างซีบัมนะคะ ลดพวกน้ำมัน ก็ทำให้หน้าไม่มันนะคะ ทำให้ไม่เกิดผิวอุดตันนะคะ เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือถ้าใช้ติดต่อกันจนถึงสี่เดือน เขาบอกว่าจะทำให้ลดการขนส่งเมลาโนโซม หรือว่าถุงเม็ดสีในเมลานินนะคะ ก็จะให้ช่วยในเรื่องเมลานินในผิวนะคะ เม็ดสีในผิวลดลง อนุพันธ์ของวิตามิน เอ หรือ retinoid นะคะ ก็แบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์นะคะ แบ่งง่ายๆออกเป็นขาหนึ่งก็จะเป็นเป็น active form นะคะ ก็คือออกฤทธิ์ได้เลย อีกขาหนึ่งก็จะเป็น inactive form นะคะ คือว่าทาไปยังไม่ออกฤทธิ์ ต้องรอไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการของของเขาก่อนนะคะ ถึงจะออกฤทธิ์ก็เป็นสองขานะคะ เป็น active form กับ inactive form นะคะ มาดูในฝั่งของ inactive form ก่อนนะคะ retinoid ในรูปแบบของ inactive form ซึ่งก็จะมี retinyl ester retinol retinaldehyde นะคะ อันนี้มันจะอยู่ในรูปแบบของส่วนผสมของเครื่องสำอางนะคะ อันนี้โมนาไม่ได้ใช้นะคะ ในในในแบบ inactive form นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น retinyl ester นะคะ ก็ต้องแปลงไปเป็น retinol แล้วก็ retinaldehyde ถึงจะแปลงอีกทีเป็น ในรูปของ Active Form ก็คือ Retinoic Acid นะคะ ถึงจะออกฤทธิ์ได้ต้องเปลี่ยนถึง สาม step นะคะ ตัวถัดมานะคะ ก็ตัว Retinol เองที่กำลังโด่งดังใน เครื่องสำอางที่เขาโฆษณาตอนนี้นะคะ ก็ต้องแปลงเป็น Retinaldehyde แล้วก็แปลงเป็น Retinoic Acid อีก สอง step นะคะ ถึงจะออกฤทธิ์ได้ ส่วน Retinaldehyde นะคะ เกือบจะเป็น Active Form แล้วนะคะ เกือบจะเป็น Retinoic Acid แล้ว ก็ต้องแปลงอีกหนึ่ง step นะคะ ถึงจะเป็น retinoic acid ถึงจะออกฤทธิ์ได้นะคะ ก็ retinyl ester retinol retinaldehyde นะคะ จะเจอในส่วนผสมของเครื่องสำอางนะคะ ที่มีขายกันในปัจจุบันนะคะ ข้อดีของเขานะคะ ก็คือจะอ่อนโยนกับผิวนะคะ ลดเรื่องการการแพ้ผิวแดงผิวลอกนะคะ จะทำให้เกิดการระคายเคืองน้อยกว่า น้อยกว่าตัว tretinoin นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ เริ่มต้นใช้ใหม่ๆนะคะ คนที่กลัวแพ้ก็ retinaldehyde นะคะ รักษาพวก photoaging ได้ดีกว่า retinyl ester นะคะ หรือว่า retinol นะคะ แต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของ photoaging ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ อันนี้ก็ตกไปนะคะโมนาก็ไม่ได้เลือกใช้อันนี้ ที่โมนาไม่เลือกใช้ สาม ตัวนี้นะคะ ก็คือมันอ่อนโยนก็จริงค่ะ แต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คือเขาใช้เปอร์เซ็นต์ของพวก สารวิตามิน A กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็กว่าจะเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มแต่ละ step จาก retinyl ester ไปเป็น retinol ไปเป็น retinaldehyde ไปเป็น retinaldehyde ไปเป็น retinoic acid นะคะ ก็คือหลาย step ระหว่างทางที่เขาเปลี่ยนแบบฟอร์มค่ะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าคือคุณภาพมันจะลดลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคือมีราคาแพงมาก ยิ่งใน รูปแบบที่ผสมมาในเครื่องสำอางของเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ก็ยิ่งแพงนะคะ แค่เขียนว่ามีวิตามิน A มีกรดวิตามิน A มีผสม retinol นะคะ ก็ราคาหลักหลักพันถึงหลักหลายพันนะคะ ก็เลย ไม่เลือกใช้ดีกว่านะคะ ก็มาดูในส่วนของ Active Form นะคะ โมนาเลือกที่จะใช้ Active Form นะคะ เพราะว่า ออกฤทธิ์ได้เลยนะคะ ก็จะมีตัวยาของ tretinoin นะคะ ซึ่งพอทาบนหน้าก็แปลงเป็น Retinoic Acid นะคะ ก็ออกฤทธิ์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นยานะคะ แล้วก็ ที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือครีมตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ Retacnyl นะคะ อันนี้มันใช้มาจะหมดละ ก็ มี ซื้อมาใหม่นะคะ นี่ได้มาใหม่ เตรียมไว้อีกสอง ราคาหน้ากล่องมันอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ อันนี้มีทั้งหมด สามสิบ กรัมนะคะ ข้อเสียของ เอ่อการใช้ tretinoin นะคะ ก็คือใช้แล้วมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ระคายเคืองได้ง่าย แล้วก็มีการแพ้การลอกนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยาตัวนี้ต้องจ่ายโดยเภสัชกรนะคะ หรือว่า มี แพทย์เป็นผู้สั่งยาให้นะคะ ทำไมโมนาถึงเลือกใช้ Retacnyl นะคะ ก็เขาเป็นยานะคะ สามารถออกออกฤทธิ์กับผิวของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปหลายๆ step ที่สำคัญนะคะ มีเปอร์เซ็นต์บ่งบอกชัดเจนนะคะ นี่นะคะ Retacnyl เองนะคะ มีความเข้มข้นตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็อันนี้ตัวนี้ที่ใช้อยู่ก็คือ ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ เนื้อมันอาจจะเป็นเนื้อนี่เนื้อขาวๆ เนื้อครีมนะคะ ตัว Retacnyl เองนะคะ เขามีใช้มา มานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็น tretinoin นะคะ เป็น tretinoin ก็มีงานวิจัยออกมา เยอะนะคะ จากงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่า ตัว tretinoin นะคะ ป้องกันในเรื่องของ photoaging นะคะ แล้วก็ถ้าใช้ ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย สอง เดือนนะคะ จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ช่วยในเรื่องของริ้วรอยลดลงนะคะ แล้วก็แล้วก็กระตุ้นเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว กำจัดอิลาสตินนะคะ ทำให้ผิวฟูเด้งนะคะ ถ้าถ้าใช้ไปจนถึง สิบหก สัปดาห์หรือ สี่ เดือนนะคะ จะลดการขนส่งเมลาโนโซมนะคะ หรือว่าถุงเม็ดสีนะคะ ทำให้เมลานินลดลงนะคะ พอเมลานินในผิวลดลงนะคะ จะทำให้ หน้าดูใสขึ้นนะคะ ถ้าใช้ติดต่อกันต่อเนื่องมากกว่า แปด เดือน มีงานวิจัยออกมาว่าจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี คนที่ใช้ tretinoin นะคะ เป็นเวลามากกว่า สิบ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ อันนี้มันใช้มา สอง เดือนเองนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า ไอตัว tretinoin หรือว่า Retacnyl ตัวนี้นะคะ เขาจะ sense ต่อแสงนะคะ เป็น photo photosensitive นะคะ ยามันจะมีความไวต่อแสง ทำให้ยาเสื่อมสภาพได้นะคะ ตอนโดนแสงนะคะ แล้วก็ทำให้เสื่อมสภาพได้ ทำให้ออกฤทธิ์ได้ไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องทาแล้วปิดไฟนอนเลยนะคะ ยาอาจจะทำให้แพ้ได้นะคะสำหรับคนที่แพ้ควรทาแต่น้อยๆก่อนนะคะ ทาลองดูก่อน จะทำให้เกิดการมันผลัดเซลล์ผิวมันก็จะทำให้เกิดแบบหน้าลอกนะคะ หน้าลอกแล้วก็แสบ ก็ควรที่จะใช้คู่กับมอยเจอไรเซอร์นะคะ ถ้าใครแพ้นะคะ ถ้าใครแพ้ง่ายหรือว่ากลัวแพ้นะคะ ก็ควรที่จะใช้มอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะ ลงมอยเจอไรเซอร์ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยตัว Retacnyl นะคะ โดยส่วนตัวของนาเองนะคะ ก็ทา Retacnyl ก่อนนะคะ แล้วก็คือทาแล้วโมนาก็จะจะปิดไฟนอนเลยนะคะ ทาก่อนแล้วก็ปิดไฟนอนโทรศัพท์ก็จะไม่เล่นนะคะ แล้วก็ให้ยาเขาแบบซึมสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่อยตามด้วยตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็ค่อยนอน ยาตัวนี้นะคะ มันผลัดเซลล์ผิวนะคะ มันผลัดเซลล์ผิวของเราเรื่อยๆ มันจะทำให้ผิวผิวที่ผลัดออกมาใหม่อะค่ะ ดูบางลงนะคะ แล้วก็เราต้องทาครีมกันแดดนะคะ ถ้าผิวเราลอก ถ้าสมมุติแพ้แล้วลอกเราก็คือคือควรที่จะตอนเช้าก็ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วทาบ่อยๆทำให้หน้าบางลงไหมนะคะ ก็ยาตัวนี้มันจะกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผลัดเซลล์ผิวทำให้ชั้นข้างบนนะคะ ชั้น epiderm ผิวหนังชั้น epidermis ของเราลดลงบางลงนะคะ แต่มันก็จะช่วยไปกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนนะคะทำให้ชั้นหนังชั้นชั้น dermis ชั้นด้านในของเราอะค่ะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็จะตอนแรกอะค่ะ เหมือนน่าจะบางลงนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นหน้าลอกมีขี้ไคลออกมาค่ะ หลังจากนั้นหน้าก็คือจะแข็งแรงนะคะ พอพอมีคอลลาเจนขึ้นมานะคะ หน้าก็จะดูฟู ดูฟูแล้วก็ใบหน้าก็จะเรียบเนียนขึ้นนะคะ เพราะว่าผิวหนังมันมีความยืดหยุ่นนะคะ มันหนาตัวขึ้นแล้วก็มันจะลดสีผิวนะคะ ลดการลดเม็ดสีผิวนะคะ โดยไปบล็อกของ tyrosinase enzyme นะคะ ก็บล็อกการขนส่งเมลานินนะคะ เม็ดสีเมลานินทำให้เม็ดสีที่เป็นเมลานินนะคะ ขนส่งได้ไม่ดีทำให้หน้าเราฝ้าเราจางลงนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิว ตรงบริเวณที่มีที่มีเมลานินอยู่นะคะทำให้ ไอ้รอยดำๆของเราอะค่ะ ดูจางลงนะคะ ขึ้นอยู่กับ แล้วระยะเวลาที่ใช้นะคะ อันนี้มันมันที่จริงมันก็ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันมันบางลงแล้วก็ที่ชอบก็คือดูหน้ามีความแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัว retinyl เองหรือว่าพวก retinoid ต่างๆนะคะ ไม่ควรใช้ร่วมกับวิตามินซีนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันมี ฤทธิ์เป็นเบสนะคะ ส่วนวิตามินซีมีฤทธิ์เป็นกรดมันจะหักล้างกันนะคะ ก็ควรที่จะใช้แยกกันนะคะ โมนาจะใช้แยกกับ วิตามินซีก็คือใช้ตอนเช้า อันนี้ก็คือใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ โมนาเลือกที่จะใช้ Retacnyl ไม่ได้เอามาใช้ในเรื่องของสิวนะคะ เลือกที่จะเอา Retacnyl มาใช้ในเรื่องของช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผลัดเซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้า แล้วก็ ให้ให้มันดันไอตัว ที่จุดด่างดำของเราออกมานะคะ แล้วก็อยากให้จะให้เขาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ plan ของโมนาก็คือ plan นะคะ ก็คือจะใช้ จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ มี คนที่เขาใช้ ติดต่อกันเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้มี side effect อะไรมากมายนะคะ และที่สำคัญที่เขาบอกว่าจะแห้งจะลอก น่าจะเป็นขุยโมนาไม่เป็นเลยนะคะ เขาบอกว่าหลักการใช้ก็คือให้ใช้เท่าเม็ดถั่ว บีบออกมาเท่าเม็ดถั่วนะคะ แต่ว่า เราหน้าใหญ่เนาะหน้าเราขนาดนี้เม็ดถั่วไม่ได้ค่ะ โมนาก็คือทาโมนาก็คือทาทั้งหน้านะคะ ทาทั้งหน้า แต้ม ห้าหกห้าจุด ห้าจุดหกจุดนะคะ แล้วก็ทาทั้งหน้าใช้เฉพาะเวลากลางคืนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าใคร ใคร สนใจหรือว่าตัดสินใจจะซื้อ วิตามิน A นะคะ สำหรับที่จะมาช่วยในเรื่องของ การ ผลัดเซลล์ผิว หรือว่าช่วยในเรื่องของสิว หรือว่าช่วยในเรื่องของ หรือว่าช่วยในเรื่องของ อ การกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ขอแนะนำเป็นตัว Retacnyl นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้าให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ เอาผลิตภัณฑ์มาเสนอ ที่ใช้อยู่นะคะ มามาลองเสนอเพื่อนๆดู